เดี๋ยวเรามาเรียกลูกค้ากันดีกว่าเผื่อใครผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ยินเสียงว่ามีร้านหม่าล่าเปิดใหม่หม่าล่าค่ะหม่าล่าหม่าล่าค่ะหม่าล่าหม่าล่าค่ะหม่าล่า
หักไปอย่างนี้ไง
เขาจะได้ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออมันมีแมลงสาบอยู่ในอาหารนะครับ
ค่ะ
อาหารร้านเนี้ครับก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะ
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยทำไมกิน คาปากอย่างนี้อะคะ
เออวิ่งออกมาเลย
ฮะให้หนีเลยเหรอ
ฮะ
นั่นแน่ค่ะเขาโอนให้แล้วค่ะ
โอนให้แล้วเหรอขอเช็คแป๊บนึง เอ๊ะไหม ทำไมมันไม่เข้าอ่ะมันไม่มียอดเลยนะ
แต่เขาโอนให้แล้วจริงๆนะคะ
หรือว่า
เขาโกง
ใช่
ใยไหมชวนเล่น เย้
ใยไหมพวกเราเปิดร้านชาบูหม่าล่าวันแรกไม่รู้จะมีลูกค้ามากินบ้างไหมเนี่ย
โถมีลูกค้ามากินสิ เนี่ยร้านเรามีอาหารตั้งเยอะตั้งแยะลูกค้าสนใจอยากมากินแน่
จริงเหรอแล้วใหม่เตรียมอะไรบ้างอ่ะวันเนี้ย
วันนี้ก็เตรียมไส้กรอกแดงปูอัดบอลลูน่าพันเห็ดลูกชิ้นปลาเต้าหู้ปลาลูกชิ้นเด้งหินไก่เทริยากิเห็ดชาปิยองและบรอกโคลีแล้วก็ ข้าวโพดอ่อน
โอ้หลายอย่างมากเลยเจเจ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเจเจเตรียมน้ำนะเดี๋ยวใหม่เรามาเรียกลูกค้ากันดีกว่าเผื่อใครผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ยินเสียงว่ามีร้านหม่าล่าเปิดใหม่โอเคนะพร้อมนะพร้อมนะหม่าล่า หม่าล่า
ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะกินหม่าล่าที่ร้านเราก็ได้เลยนะคะ
ไหม
หม่าล่าค่ะ
เราต้องเต้นหรือเปล่าจะได้แบบเขาจะได้สนใจอะยังไม่ออกไปเต้นเลยหม่าล่าค่ะหม่าล่าหม่าล่าค่ะหม่าล่าหม่าล่าค่ะหม่าล่าหม่าล่าค่ะ
เต้นจะหมดแรงยังไม่มีใครมา
ไหน
นี่ไง ร้านนี้แหละชาบูเปิดใหม่ที่ได้ยินมา
โอ้โหงั้นก็ไปกินเลยดิรออะไรล่ะ
ไป
ไป
ไปเลย
หม่าล่าค่ะหม่าล่าหม่าล่าค่ะหม่า
นี่ไง นี่ไงหม่าล่าไฟเราเจอใน Facebook ร้านนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
หม่าล่าหม้อไฟยินดีต้อนรับนะคะ มา3ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เชิญนั่งก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเอาเมนูไปให้นะคะ
ครับ
ร้านนี้ก็โอเคดีนะเธอ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ค่ะเมนูค่ะ ร้านนี้หนูเป็นเจ้าของร้านเองค่ะ
เดี๋ยวขอเลือกเมนูกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเรียกนะคะ
นี่ค่ะ
ร้านเนี่ยเจ้าของเด็กว่ะหลอกได้ง่ายเลย
จริง
ใช่
เอาเลยทุกคนเดี๋ยวมีจัดให้
น้องครับรับออเดอร์หน่อย
รับอะไรดีคะ
เอา
เอาอะไรดี
ทุกอย่างเอา everything เอาทุกอย่างบนเมนูนี่เลยค่ะอะไรแนะนำก็คือจัดมาเลยค่ะเอาแบบเอามาเลยค่ะ
ใช่ เอามาทุกเมนูมาหมดร้านเลยครับผม
ทั้งหมดเลยเหรอ
อะไรที่แนะนำอะไรที่อยากกินก็จัดมาเลยค่ะ
ใช่ครับ
อะไรก็ได้ค่ะน่ากินทุกอย่างเลยเนาะจริงไหมจริงจริง
ใช่
โอเคค่ะทวนเมนูนะคะ
ครับ
คือรับทุกอย่างนะคะก็พันเห็ด ไส้กรอกแดงนักเก็ตไก่ เห็ดหอม ไก่ทรงเครื่องเต้าหู้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ครับผม
รอสักครู่นะคะ
โอเคครับผม
เน่า
ได้เวลาโกและแก
นั่นแหละคะลูกค้าบอกว่าเอาทุกอย่างเลยค่ะ
เอาทุกอย่างหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเจเจวันแรกก็ขายดีแล้วอะมา
เอาไปให้หมด ผักก็ต้องเอา
โอเค จานนี้เป็นผักมาจานนี้จะเป็น เนื้อสัตว์
สองไม้พอ นี่ น่ากินจุง แต่กินไม่ได้เราเป็นแม่ค้าเราไม่ใช่ลูกค้า
อันนี้เราขายก่อนไง
กินได้สองชิ้นพอ
ว้าย
ไม่เป็นไรตกพื้นแล้ว
เฮ้ยตกพื้นแล้วอะเราขายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ขายไม่ได้ต้องเอาไปทิ้งเลย
ใช่
ใช่เราจะไม่โกงลูกค้าเด็ดขาดใช่ไหม
ถ้าเราโกงลูกค้าเรา
ต่อไปลูกค้าก็จะไม่มาร้านเรา
ช่วยนี่ค่ะ
ว้าว
อันนี้เป็นจานผักนะ
ว้าว
ครับผม
คะ อันนี้ก็เป็นจานของเนื้อนะคะ
เยอะเลยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวมีของมาให้อีกนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะโอ้โหแก
ผมครับ
โอ
อุ้ย
้ ย โอ้โห
โอ้โห บริการดีอย่างเงี้ยโกงง่ายเลย
เหลืออีก4ไม้ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าแกฉันมีไอเดีย
ว่าไง
เราจะกินเสร็จอะ แล้วก็ไม้บางอันอะหลบไปใต้โต๊ะหรือเอาออกไปเลยก็ได้
เออไอเดียดี
เพราะว่าเวลาเขานับไม้อะมันก็จะได้แบบน้อยกว่าที่เราสั่งไปอะ
จริง
ปะ
เอาดิไอเดียดีเลยแก
เออ
ใช่ใช่ใช่หมีจะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะ
หักไปอย่างนี้ไง
เขาจะได้ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ ไม่แบบไหนอะใต้โต๊ะปะ
ไอ้โต๊ะโอเคดีเลย นี่โยนเข้าไปมีรูพอดีเลยไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวไม่เนียน
เออเนี่ยเนี่ยแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว โอเคพอนี้ไม่ต้องช่างมัน
เออเออ
ทำอะไรเหรอคะ
กำลังปรุงครับ
นับไม้อยู่ค่ะว่ามีกี่ไม้
ใช่กำลังมาแล้วก็กำลังจะปรุงอันนี้ครับ
เผื่อดิฉันโกงใช่ไหมคะ
นับไม้เฉยๆค่ะเพราะว่าบางร้านอะมันเคยโกงพวกเราด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะลูกค้าดูท่าทางแปลกๆนะคะ เห็นเขาบอกว่านับ
จริงเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้เติมผักนะ
ไม้อยู่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องช่วยสังเกตถ้าเขาโกงก็แจ้งความเลยแจ้งตำรวจจับเลยจริงไหม
จะว่าไปร้านนี้ไม่มีอะไรที่เป็นเส้นเลย
จริงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริง
ใครบอกว่าไม่มีล่ะ นี่หมีเตรียมมา
โอ้ย
โอ้ ยเส้นบะหมี่เหรอ
ใส่เลยหมี ใส่เลยหมี
แกใส่เลยใส่เอามาล่านะขอมาล่านะแบบแซ่บ
ขอมาล่าเลย
แน่นอนหม่าล่าแซ่บอยู่แล้ว นี่ขนาดเส้นยังสีแดงอ่ะ
ไป
พี่คะร้านเราไม่อนุญาตให้เอาของอย่างอื่นเข้ามากินที่ร้านนะคะ
บะหมี่แค่ห่อเดียวเองนะคะ
งั้นก็ได้ค่ะแต่ถ้าสองห่อเมื่อไหร่คือไม่ให้เอามากินแล้วนะคะ
จ้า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 ไปเหอะไปเหอะ
ครับครับครับผมครับ อิ่มแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วจะทำไงกับที่เหลือประมาณ 4-5 ไม้นั่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แกถ้ากินได้หมดเขาปรับปะ
เก็บดิแต่ไม่เป็นไรหรอกนี่กินไม่หมดเก็บใส่ถุงแถมไม้ลดลงด้วย
เออ
ดีเลย นี่
ไอ้หมีรีบเก็บดิเดี๋ยวเจ้าของร้านเห็นนะ
อ๋อรีบดิรีบรีบ
เร็ว
เอาไว้ไหนดีเอาไว้ตัวนี้นะ
เออ เออเอาไปเออเออเอา พาเลยพาเลย
พี่คะคิดตังค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจ่ายเงินดิ
ทำไมอ่ะ
พวกเราอะต้องสร้างสถานการณ์เพื่อแบบว่าเขาจะได้ไม่คิดเงิน
โอ้จริงจะได้ไม่ต้องนับไม้แล้วก็จะสงสัยด้วยว่าแต่ชีวิตที่ไหนอ่ะ
คอยดูนะ
เห็น
นี่ เราเตรียมมา
เฮ้ย อีแมลงสาบเลยเหรอแก มันใหญ่ไปปะ
ก็ โอ้โหก็ใช่ไงอาหารอะจะได้สกปรกเขาอะจะได้ไม่ต้องคิดตังค์
เริ่มเลยปะแกเดี๋ยวฉันกรีดส่วนแกก็บอกไม่คะไปเลยนะ ใครกรีด
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออมันมีแมลงสาบอยู่ในอาหารนะครับ
ค่ะ เอ่มจริงๆแล้วร้านพวกเรานี่คือสะอาดนะคะไม่มีแมลงสาบเลยนะคะตัวนี้ยังไม่รู้จักมันไหม
ไม่ตัว
ไม่รู้จักใช่ไหมมันน่าจะไม่ใช่แมลงสาบร้านเราอะค่ะ
ไม่ตัว
ไงก็แล้วแต่ร้านสกปรกอย่างนี้หนูขอไม่จ่ายเงินนะคะ
เอ้า แต่คุณกินไปเยอะมากเลยนะคะจริงไหม
ใช่ค่ะคุณกินไปเยอะมากเลยนะคะคุณต้องจ่ายเงินนะคะ
แกหรือว่า
เออ
จะพวกเรารีวิวนมกระจาเนี่ยคะ
ใช่ใช่
ลบละดาวให้ดาวสักหนึ่งดาวพอ
ใช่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 
งั้น เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราลดให้50%
เฮ้ยพวกเราหรือพวกเราบอกว่าอาหารไม่อร่อยดีไหมวะ
เออว่ะลองดูอาหารร้านเนี้ยครับก็ไม่อร่อยเหมือนกันนะ
ฮะ
ไม่อร่อย
แต่ดูนี่ค่ะ
สภาพ
คือกินกันหมดเลยแต่บอกว่าไม่อร่อยสรุปคือไม่อร่อยไม่อร่อยคะ
กิน
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยทำไมกิน คาปากอยู่เงี้ยคะ
คนมันหิวช่วยไม่ได้
มีบ้าง
หิวอ่ะเดี๋ยว
ก็แสดงว่ามันอร่อยแล้วก็กินไปแล้วยังไงก็ต้องจ่ายเงินค่ะ
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องจ่ายเงินอยู่ดีค่ะ
เออโอเคจ่ายก็จ่ายแต่ขอไปกดเงินก่อนนะทุกคน
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเพื่อนกลับมาแล้วพร้อมคิดเงินตอนไหนบอกด้วยนะคะ
โอเคครับ
ไปค่ะไหน
แก
โอ้โหนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่หมีจะมาวะ
จริง หรือว่าหมีมันหลอกฟันพวกเราวะ
เออดิ
เฮ้ยใครจะไปยอมจ่ายวะเหมาหมดร้านขนาดนั้นอะ
สายเข้า
โอ้
ไอหมีโทรมาเออ
หมีโทรมา
ฮัลโหล เออวิ่งออกมาเลย
ฮะให้หนีเลยเหรอ
ฮะ
เออไม่ต้องจ่ายแล้วแค่นี้นะรออยู่ตรงนี้แหละมาเร็ว
หนีเลยเหรอ
เออโอเคโอเค
เออ เอาไงดีวะวิ่งเลยเหรอ
นี่มันนานมากแล้วนะคะ ถ้าไม่มีเงินสดก็โอนได้นะคะ
อี
ทำไงดีอะแกตังค์ในบัญชีก็ไม่มีอะฉัน
อ๋อนึกออกแล้วเอาสลิปปลอม
ซุบซิบอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวโอนให้นะคะเดี๋ยวเรียกค่ะไปก่อนเลย
ใช่ครับ ได้ครับผมไปก่อนเลยครับผม
ค่ะ
อันนี้เหรอ
ไม่ได้
อันนี้
นี่แหละโอนแล้วครับผม
นี่โอนแล้วนะคะ
ขอดูสลิปหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ได้เลยนะคะ
ค่ะไป
ครับ
เชิญ
ไปเถอะ
อุ้ยแกวิธีนี้มันได้ผลนะ
ใช่
เห็นปะเด็กไม่รู้เรื่อง
ใช่ไงบอกละ
จริงได้กินฟรีเลยอิ่มก็อิ่มเสี่ยหมีไปไหนเนี่ยว่าแต่
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นแน่ค่ะเขาโอนให้แล้วค่ะ
โอนให้แล้วเหรอขอเช็คแป๊บนึง เอ๊ะไหม ทำไมมันไม่เข้าอ่ะมันไม่มียอดเลยนะ
แต่เขาโอนให้แล้วจริงๆนะคะหนูเห็น
หรือว่า
เขาโกง
ใช่ ได้ต้องไปจัดการ งั้น แปลงร่าง ไป